อ่านับซิกันใหม่นะนับหนึ่งใหม่นะหนึ่ง
อ่ะ หนึ่ง
หนึ่งได้หนึ่งอันละ หนึ่งละหนึ่งละ สอง สาม
สามแล้ว
สามละ สามละ สี่ สี่ ห้า จับเองดูมันจะล้มห้าละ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 
รุนแรง
ห้าละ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  หก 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 อืมหกละ เอาหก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 เอาลงดีๆลงเลยเอามือนึงเอามือนึงจับไว้ตอนเอามือนึงมาจับไว้ หกละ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  เจ็ด เจ็ด เอามือนึงจับไว้เอามือนึงจับไว้ แปด เอามือจับไว้ลูกเอามือจับไว้ลูกเอาอีกมือนึงไปไหนอะมือมือเราหายไปไหน เก้า เก้าดูคนเรา เอาเอาเก้าเองเก้าเองสถิติเราทำเท่าไหร่นะสถิติยี่สิบหกอ๋อเก้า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  เอามือจับไว้เก้าละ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  เก้าละเก้าละ เก้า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  ถูกถกอะไรล่ะใส่ให้มันครบเร็วเร็ว เร็ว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 เก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว โอ้โหดูเท้าดูเท้าเก้าแล้วเก้าแล้ว อ้าวเบื่อเหรอ ได้เก้าชิ้นนะวันเนี้ยโอ้โหเก้าชิ้นเองนะครับเก้าชิ้นเองนะครับเต้นอันใหม่แล้วครับ อ้าวเก้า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  เก้า สิบ สิบ สิบละสิบละสิบละ ไหนไหนไหน สิบละสิบละอ๋อจะหมุนแทนเหรอ จะหมุนแทนเหรอ อ่ะสิบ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  สิบละสิบละสิบละ สิบละสิบละสิบละ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดละสิบเอ็ดละ สิบเอ็ดละ สิบเอ็ดละสิบเอ็ดละ เอาเอาเอาหมุนไปก็ได้เหรอเรา สิบสอง สิบสอง สิบสองละสิบสองละ อ่ะ สิบสอง สิบสอง สิบสามสิบสามแล้วสิบสามแล้วสิบสามแล้ว สิบสามแล้ว มือหนึ่งหายไปไหนอะอีกมือหนึ่งหายไปไหนอะ โบเบ้โบเบ้โบเบ้มือข้างหนึ่งหายไปไหน มือข้างหนึ่งหายไปไหนเอามือข้างหนึ่งมาจับสิ เอามือข้างหนึ่งหายไปไหนอะเรา เท่าไหร่นะสิบสามเหรอ สิบสามเหรอ อ่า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 เอาใส่ไหมเอาใส่ไหม อะไรหมดแล้วลูกโบโบเบละโบเละ สิบสามละสิบสามละสิบสามละ สิบสาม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 ยังไม่หมดยังไม่หมดสิบสาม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 สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า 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 เอาสิบห้าลูกยังไม่ลงยังไม่ลง สิบห้าเอาใส่ใส่ใส่ สิบหก สิบเจ็ด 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 สิบเจ็ดยังลงมั้งไม่ลง สิบเจ็ด สิบแปดสิบแปด สิบแปดสิบแปดเห็นสีเหลืองแล้วชอบตีอะ ชอบขยำสิบแปดสิบแปดสิบแปด สิบแปดสิบแปดสิบแปด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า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  ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ใส่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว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  ยี่สิบเอ็ดแล้ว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  เอาใส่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 ยี่สิบเอ็ดแล้วลูกยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบสอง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  ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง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  ยี่สิบสองยี่สิบสองลูกยี่สิบสองละยี่สิบสองอันละ
ตรงตีนตรงตีนบอกเขาตรงตีน
ยี่สิบสอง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 
ให้เขาหยิบตรงตีนใส่
ยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้ว อะไรอะลูก อ๋อใส่ต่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 อ ยี่สิบสองละยี่สิบสองละยี่สิบสองละ อ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไงสีนั้นก็มีสีนั้นก็มี อ่ะยี่สิบสอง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 อะไรอะลูกอะไรอะลูกอ๋อนั่นไงครบละครบละครบละอ๋อสีแดงอยู่ข้างหลังสีแดงข้างหลังนู่นสีแดงก็มีสีแดงก็มียี่สิบสองละยี่สิบสองละน่ะนั่นไงสีแดงสีแดงอ่าโอ้ย วายวายกินได้เหรอลูกกินได้เหรอยี่สิบสองละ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 โอ้ลีลาวะ
มีอะไรล็อกประตูหลัง
อุ้ยใส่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 โอ้จอนโจโนใส่ยากอะสิใส่ไม่เป็นเหรอ
เอาใส่เข้า
ใส่ไม่เป็นเหรอ
ให้เกมสิ
ยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้วยี่สิบสอง
เอาใส่ให้ได้ให้หมดเลยเอา
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
จอรีบใส่เข้าใส่ให้โกงเลยเอาโอ้ยไปบิดทำไมล่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสองโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใส่ไปเลย
ดูพุงดูพุงยี่สิบสองละยี่สิบสองละยี่สิบสองละ
อ้าวเขาทำอะไรนะ
งอแงงอแงงอแงมอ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 จะดิดหลอดเหรอยี่สิบสอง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 
ทำอะไรนะ ใส่เข้า
บล็อกบล็อกเหรอลูก
เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วนะ
อ่ะยี่สิบสองละยี่สิบสองละยี่สิบสองแล้ว
จอสโน จะทุ่มแล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
มา ใส่เขาอีก
ยี่สิบสองแล้วเร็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 ว
เดี๋ยวทุ่มอาบน้ำ เร็วทำเวลาลูก
ทำเวลาได้บอกทำเวลาหน่อย
ทำเวลาอีกห้านาทีหกเจ็ดนาทีนู่น
ยี่สิบสามยี่สิบสามยังไม่หมดยังไม่หมดเร็ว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 
จับใจจับใจวะโอ
ยี่สิบ้สี่ยี่สิบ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 สี่
ย ไม่ต้องเลือกสีนะ
เอาทุกสีเลยลูกเอาทุกสีเลยเอาทุกสีเลย
จับส่งให้เขาก็ได้เนี่ย
เอาทุกสีเลย
โอ้ยโอ้ยขี้เกียจแล้วน่ะทำได้อยากทำแล้ว
ยี่สิบสี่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 อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเก่งตรงไหมตรงไหมโอ้ยพี่จอนเก่งตบมือให้หน่อยเก่งเก่งเก่ง
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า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 
ไปแล้วพอแล้วมา
โอเคมาเหรอลูกครั้งละยี่สิบหกเหรอลูกยี่สิบห้าละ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 นี่เหรอนี่เหรอใส่เนี่ยเหรอ
ตายไป
ปัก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 
โอ้ยเต็มไปแล้วตีนเนี่ย
อ๋อจะให้เปิดเพลงให้ฟังอ่ะเปิดเพลงให้ฟังเปิดเพลงให้ฟัง
It is story time. Come and read your book. There's so much to see and learn. Come and meet new friends. The adventures never end. There is always something new to explore.
วัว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 
Press a button to begin.
อันนั้นมันลาลูก
กดลงกดนี่
ไหนบล็อกบล็อกอยู่ไหนเห็นบล็อกบล็อกไหม
Can you touch the goose?
จบเกมวันนี้ยี่สิบห้านะลูกนะยังไม่สามารถทำได้สี่ ได้
Can you
ยี่สิบหกอยู่เลย